ติ่งข่าวเน้นๆสวัสดีครับวันนี้ต้องพูดเรื่องป้าบัวผันอีกรอบหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะสามีของแกตะเปียกที่เป็นแพะไปรับบาปติดคุกอยู่สองสามวันเนี่ยนะฮะตอนนี้ออกมาจากเรือนจำแล้วเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วท่ามกลางข่าวว่าตำรวจเอาพาไปเซฟเฮาส์จนกระทั่งต้องให้รองโจ๊กบิ๊กโจ๊กเนี่ยบินลงไปที่สระแก้วไปสอบสวนด้วยตัวเองนะฮะผบตรนะฮะก็ยังต้องกระโดดลงมาเลยนะครับเรื่องไอ้ห้าทรชนเด็กเนี่ยนะฮะที่สุมหัวกันฆ่าป้าบัวผันและหมกบ่อน้ำเนี่ยนะฮะและที่สำคัญหนึ่งในห้าทรชนเนี่ยอายุสิบสี่นะเป็นลูกตำรวจด้วยนี่เรียนดีด้วยนะครับแต่ว่าตอนหลังเกเรแล้วก็ทั้งหมดนี้ล้วนแต่สารภาพว่าทำตามเพื่อนเพื่อนพากันทำและไม่ใช่เด็กธรรมดาแล้วฮะมันคิดถึงขนาดแบบวางแผนฆ่าแล้วหมกศพซ่อนศพนี่นะถือว่าไม่ธรรมดาแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับผบตรบอกไม่อยากพูดเยอะฮะถ้าพูดไปเดี๋ยวก็จะหาว่าอ้างอ้างแก้ตัวต่างๆนานาแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยวันนี้ชัดแล้วฮะ รองโจ๊กไปสอบสวนคุณเปียกลุงเปียกเนี่ยนะฮะว่าใครเป็นคนบังคับให้สารภาพลุงเปียกก็พูดเหมือนในสคริปต์เลยนะฮะบอกว่าเขาสับสนเขาเห็นชาวบ้านบ่นว่าเขาชอบทำร้ายเมียก็เลยคิดว่าตัวเองทำร้ายเมียก็เลยสารภาพไปส่งเดชนะฮะสารภาพไปเพื่อให้มันจบเรื่องไปซะส่งเดชเนี่ยเรื่องนี้ไม่มีใครเชื่อครับ
ตั้งเรื่องขึ้นมาเอง เป็นเรื่องสมมุติคือว่าผมเมา เออ
เรามีเหตุผลไหมครับว่าทำไมเราถึงมีการเล่าเรื่องออกมาแบบนั้นนะครับ
ก็ ไม่รู้อะไรตอนนั้นผมก็ มันคิดอะไรอัตโนมัติขึ้นมาเออ ผม ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าสิ่งผมทำไปนั้นมัน มันผิดหรือถูก เออ ผมก็ยังไม่รู้ตัวเหมือนกัน
แล้วมีใครเคยมาเตรียมให้ที่ให้การแบบนี้ไหมมีตำรวจคนไหนมาเตรียมไหม
ไม่มีเลยครับ
เอ่อทำไมถึงถึงให้การว่าใช้เก้าอี้ตีอ่ะ เอ่อทำไมทำไมเราไม่ให้การว่าบีบคอรัดคอ
ผม
แต่เราบอกตรงๆนี้ผมสงสัยเหมือนกันว่าที่ทำไมไปให้การว่าใช้เก้าอี้ตี
เพราะ เพราะเจ้าหน้าที่เขาเอาโต๊ะมาให้ผมผมก็ ผมก็เลยนึกว่าเออเอามาจากไหนผมบอกว่าเอามาจากต้นไม้ ต้นไม้ตรงไหนก็ต้นไม้นี่แหละครับ
นะฮะผมก็ไม่เชื่อผมไม่มีทางเชื่อฮะเพราะว่าอย่าเอากล้องวงจรปิดเนี่ยถ้านักข่าวช่องแปดมันหาไม่เจอเนี่ยนะตำรวจก็คงจะจับลุงเปียกไปแล้วลุงเปียกก็จะกลายเป็นแพะรับบาปนะไอเด็กพวกนี้ก็จะทำชั่วต่อไปอีกนะฮะเพราะมันถือว่าทำชั่วครั้งแรกประสบความสำเร็จเอาผิดมันไม่ได้มันก็ยังปีกกล้าขาแข็งจะโตมาเป็นอาชญากรใหญ่ด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะว่า มันสามารถหลุดพ้นคดีได้แต่เมื่อเขาเจอกล้องวงจรปิดนะฮะเอาไงฮะ ตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองว่าโอ้ยตำรวจเจอก่อนอ่าตำรวจเจอก่อนแล้วทำไมไม่ออกมาแถลงนะฮะตำรวจเจอก่อนทำไมไม่ไม่ไปถอนคดีลุงเปียกฮะทำไมยังเอาลุงเปียกไปขังนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยคือ คือตำรวจก็พูดได้ว่าโอเคพ่อของไอ้เด็กคนนี้มันอาจจะตำแหน่งไม่ได้ใหญ่โตนะฮะเป็นตำรวจ ธรรมดาที่ไม่ได้ใหญ่โตมากและเป็นตำรวจน้ำดีด้วยนะฮะนี่ตำรวจพูดกันเองนะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองบอกเองว่าเขาเป็นตำรวจน้ำดีและไม่ได้ยุ่งเหยิงกับคดีแต่คนเนี่ยมันอดสงสัยไม่ได้หรอกว่าโอ้โหลุงเปียกรู้กระทั่งมีเก้าอี้ฟาดเอาเก้าอี้ไปทิ้งไว้ที่ไหนก็รู้หมดแล้วก็โอ้โหเอาไปลงบ่อน้ำด้วยรู้หมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างตะเปียกรู้หมดเลยคำถามคือถ้าไม่มีใครบอกบทตะเปียกเนี่ยนะตะเปียกจะรู้ได้อย่างไรแล้วตะเปียกเนี่ยพอออกมาปุ๊บนะตะเปียกก็ต้องพูดตามบทอย่างนี้หมดเลยนะครับเพราะนั้นบิ๊กโจ๊กบอกว่าเรื่องนี้มันไม่น่าจะซับซ้อนนะก็คือไม่ซับซ้อนหรอกเพราะว่านักข่าวมันเจอกล้องวงจรปิดไงมันจะไปซับซ้อนได้ไงฮะก็ต้องดำเนินคดีไอ้ห้าไอ้ห้าทรชนเด็กเนี่ยนะฮะต้องดำเนินคดีแน่นอนส่วนตะเปียกเนี่ยจะต้องเยียวยาเขายังไงนะฮะและเยียวยานี่ก็เงินภาษีพวกเราอีกเหมือนกันนะฮะต้องไปเยียวยาเขานะครับและที่สำคัญนะฮะตอนนี้ฮะโอ้โหผบ.ตร.เนี่ยตอนนี้งานหนักเลยนะครับเพราะว่าลูกน้องท่านเองฮะที่ไอ้สภ.อรัญญประเทศเนี่ยนะครับโดนสังคมตั้งคำถามหนักเลยนะครับว่าทำอย่างนี้กับหลายคดีหรือเปล่าหรือเพิ่งเริ่มทำคดีนี้นะฮะ